ไอ้คนแรกหรือท่านที่เข้าไปสอบเนี่ยเดินด้วยความเชื่อมั่นท่านไม่ต้องนั่งดูหนังสือท่านไม่ต้องทบทวนหน้าห้องสอบใช่ไหมครับแต่ผมเนี่ย พูดตัวเองตลอดเวลาเลยครับว่าทุกนาทีมีคุณค่าเพราะผมขาดการเตรียมตัว ผมขาดข้อมูลผมขาดการศึกษาผมขาดการฝึก สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมขาดความมั่นใจ ขาดความเชื่อมั่นเวลาผมเดินเข้าห้องสอบท่านนึกภาพเอาละกันครับว่าหน้าตาผมเนี่ยจะเต็มไปด้วยความสุขหรือความทุกข์ล่ะครับ แล้วพอเราสอบจริงๆเป็นไงครับลนสิครับ รู้แล้วอ่านข้อสอบไปทำไม่ได้ตายแล้วอ่านข้อสอบไปแล้วเขาบอกข้อนี้ยี่สิบคะแนนตอบน่าจะได้ไปถึงสัก สามถึงห้า คะแนนมั้งตกแง่ๆตกแน่ๆเราก็รู้สึกยิ่งลนไปกันใหญ่ตื่นเต้นก็มากขึ้น เวลาที่เราตัดสินใจเนี่ยนะครับถ้าเรามีข้อมูลเรามีความเชื่อมั่นเราซักซ้อมบางครั้งเราตั้งตุ๊กตาขึ้นมาก็ได้ครับถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจะตัดสินใจจะทำยังไงอะไรบ้างทำให้เป็นปัญหาอะไรบ้างคืออุปสรรคเราจะจัดการเราจะแก้ไขยังไงบ้าง ถ้าเราต้องดำเนินการเรื่องนี้ มีอะไรบ้างไหมที่เป็นปัญหามีอะไรบ้างไหมที่เป็นอุปสรรคใครบ้างไหมที่ในทีมทำให้เป็นปัญหาใครบ้างไหมในทีมทำให้เป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเปล่าคุณลองตั้งคำถามสิครับผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์มากๆตั้งสักห้าสิบคำถามก็ได้หนึ่งร้อยคำถามก็ได้ให้มากไปเลยว่าในการตัดสินใจของท่านหรือการในวิเคราะห์ของท่านท่านตั้งคำถามดูและลองตอบคำถามดูครับถ้าท่านตั้งคำถามแล้วตอบคำถามได้ผมเชื่อว่าในการตัดสินใจในการประเมินวิเคราะห์ ต้องออกมาอย่างสำลิดผลและได้ผลลัพธ์แน่นอนนะครับ ดังนั้นเรื่องของข้อมูลเรื่องของการฝึกซ้อมเรื่องของความเชื่อมั่นเรื่องของการรับผิดชอบนะครับและก็เรื่องของความสัมพันธ์ บางทีคนเราไม่ชอบขี้หน้ากันคนเราเกลียดกันบางทีข้อมูลก็ไม่บอกนะครับ เราเคยไหมครับรู้สึกไม่ชอบใครบางคน บางทีเจอหน้าก็ไม่อยากคุยด้วยไม่อยากพูดด้วยแล้วแค่ทักทายเซฮัลโหลสวัสดีขอบคุณนะไปนะขอตัวก่อนแต่บางทีเรามีเรื่องอยากจะบอกเขามีเรื่องอยากจะเล่าให้เขาฟังมีเรื่องอยากจะปรึกษาเขาแต่เอาละเขาคงไม่อยากรู้หรอกรู้ไปเขาก็เท่านั้นแหละเขาคงไม่ทำอะไรหรอก หรือเขาคงไม่ชอบขี้หน้าเราหรอกเขาคงเกลียดเราปล่อยทิ้งไว้เถอะไม่ต้องบอกเขาหรอก ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากนะครับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันเป็นปัจจัยหลักและเป็นหัวใจสำคัญมากในการทำงานเป็นทีมนะครับในการสร้างทีมงานให้เกิดผลลัพธ์และก็เป็นทีมที่มีประสิทธิภาพด้วย ในข้อท้ายสุดครับ เป็นสิ่งที่เน้นย้ำมาตลอดและพูดอยู่แทบจะทุกๆหัวข้อเลยคือตัวผู้นำเองครับ ถ้าผู้นำไม่ใช่เป็นคนปัญหาเสียเอง ปัญหาที่ว่านี้อาจจะเป็นในเรื่องของการให้เวลาการทุ่มเทการใส่ใจหรือความตั้งใจที่เกิดขึ้น หรือความสามารถของผู้นำเองในการจัดการกับปัญหาได้ หลายครั้งครับที่เราพบว่าผู้นำไม่ทำอะไรเลยครับ เพราะไม่อยากจะรับผิดชอบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยนั่นแหละคือการตัดสินใจอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน มาดูนะครับเราวิเคราะห์ดูและลองตั้งคำถามดูครับว่าปัญหาในการทำงานของเราอุปสรรคในการทำงานของเราในการตัดสินใจหรือวิเคราะห์หรือการที่จะดำเนินภารกิจบริหารจัดการอะไรสักอย่างหนึ่งมันน่าจะมีปัญหาอะไรบ้างมีอุปสรรคอะไรบ้างปัญหาอยู่ที่ตัวบุคคลอยู่ที่เนื้อหานะครับอยู่ที่วิธีการหรืออยู่ที่ความเชื่อหรือความคิดหรือทัศนคติหาให้เจอครับแล้วปรับปรุงครับพูดถึงเรื่องของความขัดแย้งครับปัญหาและอุปสรรคของความขัดแย้งเป็นยังไงบ้างครับบทบาทของผู้นำท่านถ้าท่านเป็นผู้นำท่านจะมีการวิธีการบริหารความขัดแย้งอย่างไรบ้างครับคำถามคำถามมาอีกแล้วครับ ในเรื่องของความขัดแย้งนั้นท่านให้ความหมายมันว่ายังไงครับท่านมองความขัดแย้งเป็นอย่างไรครับมองว่าเป็นเรื่องของการทำงานมองว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มันสามารถเกิดขึ้นได้หรือเปล่ามองว่าเป็นเรื่องที่สามารถป้องกันและแก้ไขได้ใช่หรือไม่คำถามอันแรกเลยที่อยากจะฝากให้ท่านถามนะครับลองดูแล้วลองหาคำตอบดูว่าความขัดแย้งในความเข้าใจของท่านในนิยามของท่านนั้นท่านมองว่ามันเป็นยังไงบ้างถ้าเรามองว่าความขัดแย้งเป็นสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นเลยหรือเรามองว่าความขัดแย้งนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ผลลัพธ์หรือการกระทำของเราก็อาจจะเกิดการแตกต่างกันได้ระหว่างสองวิธีการสองรูปแบบนะครับเราคิดเราลองตั้งคำถามดูในทีมของท่านเคยเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นไหมครับระหว่างการทำงานร่วมกัน ความขัดแย้งที่ว่านี้มีอยู่ สองสาม แบบครับแบบแรกคือถ้าท่านเป็นผู้นำเกิดความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันหรือเห็นต่างกันแล้วเกิดเขาเรียกว่าอารมณ์นะกันเกิดความอารมณ์เกิดอารมณ์ชอบไม่ชอบพอใจหงุดหงิดโมโหโกรธอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ ลุกออกไปหรือไม่พอใจหรือไม่ทำอะไรอีกต่อไปอีกเลย ก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นในความขัดแย้งรูปแบบแรกนั้นท่านเป็นผู้สร้างความขัดแย้งขึ้นมาเองหรือเปล่าด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับดูประเด็นแรกความขัดแย้งอีกแบบหนึ่งคือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างเพื่อนร่วมทีมด้วยกันเองนะครับ หมายความว่าเขาอาจจะเห็นตรงกันไม่เข้าใจกันไม่รับฟังซึ่งกันและกันหรือต่างคนต่างแข่งแย่งชิงดีผลประโยชน์หรือผลงานหรือเปล่านั่นในรูปแบบที่สองในรูปแบบที่สามสุดท้ายคือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับทั้งแผนกเลยคือ เปะปะปนกันไปหมดเลยหาที่มาหาที่ไปไม่ได้ตกลงใครขัดแย้งกันใครเป็นคู่อริกันใครเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่ต่อสู้กันนะครับมองเป็นศัตรูกันนะครับถ้าคนในทีมมองมองคนในทีมเป็นศัตรูกันนี่ก็ไม่ง่ายแล้วต่อการทำงานที่จะร่วมกันให้เกิดผลลัพธ์ได้เพราะฉะนั้นความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ครับความขัดแย้งจัดการได้ความขัดแย้งป้องกันได้ถ้าเรามีความเข้าใจแล้วหาสาเหตุได้เจอว่าอะไรคือต้นเหตุอะไรคือสาเหตุที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งที่ทำให้เราทำงานร่วมกันไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์หรือความสุขได้ บางทีความพร้อมของการทำงานเป็นทีมเรื่องของความชัดเจนในเรื่องของนโยบาย วิธีการในการนำไปปฏิบัติ การสื่อสาร นะครับหรือการกำหนดบทบาทและหน้าที่ สิ่งเหล่านี้เนี่ยผู้นำทีมหรือทีมต้องมานั่งคุยกันแล้วประเมินหาข้อสรุปกันว่า ในสิ่งที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ตกลงมันอยู่ตรงจุดไหนอะไรที่ใช่อะไรที่ไม่ใช่อะไรที่ควรทำอะไรที่ต้องไม่ทำและอะไรที่ต้องเลิกทำเลยอะไรบางอย่างที่ต้องทำมากขึ้นหรือน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นบทบาทคุณในฐานะที่เป็นผู้นำต้องไม่สร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นเองนะครับถ้าจะเป็นความขัดแย้งจะแปลเปลี่ยนจากความขัดแย้งเป็นความไม่เข้าใจ บ้างก็ผมก็ว่าจะพอรับได้อยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าท่านต้องหาเหตุให้เจอว่าในทีมของท่านความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั้นมาจากอะไรส่วนมากมาจากเรื่องอะไรแล้วใครเป็นคนที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งนะครับแล้วเมื่อเกิดความขัดแย้งอย่าปล่อยให้เรื่องมันยาว หรือบางทีนะครับถ้าพบแล้วต้องรีบดำเนินการจัดการเลยอย่าปล่อยให้ข้ามคืนนะ บางครั้งเราปล่อยแค่ข้ามคืนหรือไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยผลลัพธ์หรือข่าวข่าวที่มันขยายเกินความเป็นจริงบางทีเนื้อหาของเรื่องมีอยู่แค่นี้ครับแต่พอเราปล่อยให้เกิดความขัดแย้งเกิดความไม่พอใจเกิดการทะเลาะวิวาทหรือเกิดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่แฮปปี้หรือขาดความสุขและขาดความร่วมมือในทีมแล้วมันก็จากเล็กๆคนหนึ่งก็พูดก็ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนเป็นเรื่องที่มันเกินความเป็นจริงเกินกว่าข้อเท็จจริงเกิดขึ้นได้ผู้นำทีมต้องเป็นคนที่สามารถ บริหารจัดการเรื่องนี้ได้อย่างดีและก็มีประสิทธิภาพด้วยนะครับระวังครับบางทีเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของความเข้าใจเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับการให้เกียรติซึ่งกันและกันการสร้างวัฒนธรรมที่ ดีขึ้นมาคำว่าดีขึ้นมาหมายความว่าทุกคนเนี่ยเห็นพ้องตรงกัน แล้วยึดมั่นเหมือนกันว่าสิ่งเหล่านี้คนในทีมจะปฏิบัติร่วมกันเป็นกติกาของทีม ว่าทุกคนทำแบบนี้นะทำตามนี้นะแล้วฉันจะฟังคุณฉันจะเชื่อใจคุณฉันจะร่วมมือกับคุณเป็นอย่างดีความขัดแย้งผมอยากเรียนให้ทราบว่าสามารถป้องกันได้ครับแก้ไขได้แต่ถ้าเกิดเราคุณปล่อยให้เกิดความขัดแย้งถึงแม้ว่าเป็นเรื่องเล็กๆนิดเดียวแต่มันก็อาจจะขยายเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตได้เช่นเดียวกันครับคนบางคนนะครับ เขาทำทุกอย่างให้เกิดขึ้นด้วยตัวเขา คนบางคนแค่มองดูว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างรอบๆตัวเขาแต่ในขณะที่คนบางคนไม่เคยรู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้นกับฉันบ้างหรือโลกใบนี้บ้าง คนมีอยู่สามประเภทนะครับถ้าเราอยากดูเราอยากรู้อยากเข้าใจ ประเภทแรกคือทำทุกอย่างให้เกิดขึ้นด้วยมือของเขาครับประเภทที่สองคือแค่มองดูเฉยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างและประเภทสุดท้ายประเภทที่สามคือไม่สนใจและไม่รู้อะไรเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ดังนั้นถ้าเราเป็นผู้บริหารทีมที่ดี คุณต้องถาสามารถทำให้คนสามกลุ่มนี้เกิดความเข้าใจและมีเป้าหมายเดียวกัน มีภารกิจอันเดียวกัน เกิดความรู้สึกสำนึกรับผิดชอบร่วมกัน ไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งจะทำอะไรก็ตาม มันคือความรับผิดชอบของทีม มันคือผลลัพธ์ของทีม ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทีมหรือสมาชิกในทีม ไม่ว่าสิ่งใดเรื่องอะไรก็ตามนะครับ อย่าลืมครับ ความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ และเช่นเดียวกันความขัดแย้งก็จัดการและป้องกันได้ เช่นเดียวกันครับทำงานก็อย่ากลัวความขัดแย้งครับ ไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องกลัวครับ มันเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติครับสำหรับการทำงานร่วมกันความคิดเห็นที่เหมือนความคิดเห็นที่ต่าง อารมณ์นะครับ ความชอบ ความไม่ชอบนะครับ ความรักนะครับ ความที่จะเป็นพวกพ้องสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ แต่หน้าที่ของการที่เราเป็นผู้นำฐานะที่เราเป็นผู้นำทีมเนี่ยเราต้องดูแลจัดการบริหารจัดการเรื่องนี้ให้มันดีที่สุดให้ได้นะครับ อุปสรรคของการจัดการในเรื่องเหล่านี้มันมีอยู่หลายข้อด้วยกัน ผมคุยอยู่เสมอๆครับ ถ้าผู้นำมีความสามารถต่างๆ มากมายเนี่ยสาม สาม ความสามารถในการจัดการกับปัญหาได้เนี่ยมันมันมันจะยอดเยี่ยมมาก แต่สิ่งสำคัญที่คนเรามักไม่ทำอะไรบางอย่างออกไปเนี่ยผมเน้นย้ำอยู่เสมอๆเนี่ยท่านลองคิดดูว่าใช่สิ่งนี้เกิดขึ้นกับท่านหรือเปล่า ท่านรู้สึกสิ่งนี้หรือเปล่า ผมเรียกมันว่าความกลัวครับ ความกลัวเนี่ยเป็นเป็นอุปสรรคมากเลยครับต่อต่อการทำงานร่วมกัน ต่อการทำอะไรก็ตาม ต่อเป้าหมายในชีวิต ต่อเป้าหมายองค์กร ต่อเป้าหมายส่วนรวม หรือคุณจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างนะครับ ลงทุนนะครับทำธุรกิจทำการค้า หรือตัดสินใจจะ ซื้อสินค้าอะไร ถ้าเรามีความกลัวครับ แต่ผมไม่ได้บอกให้เราประมาทนะครับ แต่ผมบอกว่าถ้าถ้าเราเราตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลที่เรามีมากที่สุด และเป็นจริงมากที่สุดครับบนศักยภาพที่เรามี และเรารู้ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เราไม่กลัวนะ เพราะเรามีเรามั่นใจว่าเราน่าจะคิดถูก เรามั่นใจว่าตัวเราและทีมของเราเนี่ยน่าจะทำสิ่งที่มันถูกต้องนะ คุณก็อย่าไปกลัวครับ เพราะว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ พอเกิดความผิดพลาดแล้ว สิ่งสำคัญคือคุณก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น มันเป็นประสบการณ์นะครับ ความผิดพลาดหรือความล้มเหลวมันคือประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นได้ครับ แต่ ดีที่สุดคืออย่าให้ไอ้ความผิดพลาดหรือประสบการณ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นซ้ำอีกในตัวเราหรือทีมของเรา แต่หลายคนไม่ไม่เข้าใจ ผมก็ไม่เข้าใจว่าไม่จดจำและพยายามที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้น เขาอาจจะมองว่าความผิดพลาดนี้เขายอมรับได้ก็มั้งครับนะฮะอาจจะมองว่าความผิดพลาดนี้เขารับได้ แต่ในการทำงานร่วมกันหรือมีองค์กรหรือคนจำนวนหนึ่งเข้ามาทำงานร่วมกันเนี่ย ผมอยากจะเรียนแนะนำให้กับท่านผู้ชมให้เข้าใจและก็ทราบว่า สิ่งนี้มันมันมันเกิดได้ก็จริงนะครับ ป้องกันได้ก็จริง แล้วต้องเรียนรู้มันว่าไอ้ความผิดพลาดที่เราพบมาหรือเจอมาเนี่ยอย่าพยายามให้เกิดซ้ำอีกนะครับ ถ้าเกิดซ้ำอีกเนี่ย ถ้าพูดง่ายๆแล้วเราเป็นผู้นำทีมนะครับ คนในทีมก็จะมองเรายังไง คนในทีมจะรู้สึกยังไงกับเรา ท่านลองคิดดูนะครับ เราเป็นผู้นำ เรามีอำนาจ เรามีหน้าที่ เรามีบทบาท ในการตัดสินใจ ในการบริหารจัดการ ทำอะไรก็ตามบนความรับผิดชอบของเรา แต่เราตัดสินใจผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท่านลองคิดดูสิครับว่าความน่าเชื่อถือของเราในสายตาของสมาชิกในทีมจะมากขึ้นหรือน้อยลง ความไว้วางใจของคนในทีม จะหายไปไหม คงอยู่หรือมากขึ้นผมเชื่อว่าท่านที่เป็นผู้นำทีมคงเข้าใจประเด็นเหล่านี้ดี ถ้าเราไม่มีความสามารถในการจัดการจริงๆนะครับ มันยากมากในการจะนำทีมได้ ทีมเนี่ยลูกทีมเนี่ยเขาพร้อมจะปฏิบัติตามถ้าผู้นำเข้มแข็งผู้นำแข็งแกร่ง ผู้นำมีศักยภาพและผู้นำสามารถทำให้คนในทีมสามารถใช้ศักยภาพที่มีของตัวเองออกมาผมก็เชื่อและผมก็มั่นใจว่าไอ้เรื่องของปัญหาหรืออุปสรรคหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะน้อยลงไปหรืออาจจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับแต่ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ความล้มเหลวเป็นไปได้แต่เรามองความผิดพลาดความล้มเหลวเป็นเรื่องอะไรครับ เรามองความผิดพลาดความล้มเหลวเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่าเมื่อเกิดความล้มเหลวความผิดพลาดเกิดขึ้นเรากับทีมของเรามีการทำความเข้าใจไหมมีการทบทวนไหมมีการวิเคราะห์ไหมหาเหตุหาปัจจัยไหมว่าสิ่งที่เราทำมาก่อนหน้านี้ มันถูกต้องเปล่ามันมีสิ่งใดไหมมีเรื่องอะไรมีใครที่ต้องปรับที่ต้องเปลี่ยนหรือจัดการให้สิ่งเหล่านี้ไม่เกิดปัญหาในอนาคตข้างหน้าอีกหรือน้อยอีก มีปัจจัยอะไรไหมที่เราควบคุมได้มีปัจจัยภายนอกอะไรไหมที่เราไม่สามารถควบคุมได้ถ้าคุณและคนในทีมมีการสื่อสารที่ดีมีการทำความเข้าใจที่ดีนะครับแล้วรับฟังข้อเท็จจริงซึ่งกันและกัน อย่าลืมนะครับผมเน้นย้ำเสมอๆครับว่า ความสัมพันธ์ของทีมมันเป็นหัวใจของแทบจะทุกเรื่องเลยที่ผมคุยมาก่อนหน้านี้เรื่องของความสามารถเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของปัญหาถ้าความสัมพันธ์เราดีทุกอย่างมันจะดีตามไปด้วยความไว้วางใจมากทุกอย่างมันก็จะดีตามไปด้วยโอกาสที่เกิดความผิดพลาดมีไหมมีแต่มันจะน้อยและเวลาเกิดมันก็จะผลลัพธ์หรือความรุนแรงมันก็จะไม่มากขึ้นนะครับ เมื่อเกิดความผิดพลาดแล้วทำยังไงต่อไปท่านก็ต้องเรียนรู้ว่าในครั้งต่อไปเราจะทำอะไรที่แตกต่างไปจากเดิม มีสองคำถามนะครับเมื่อเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นหรือมีปัญหาเกิดขึ้นหรืออุปสรรคเกิดขึ้นและเราและทีมของเราทำอะไรบางอย่างไปแล้วคำถามสองคำถามที่สำคัญมากที่เราควรจะถามตัวเราเองและถามทีมของเราคือในกรณีที่ผ่านมาในเรื่องที่ผ่านมาพวกเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง มันมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้างเราเรียนรู้อะไรบ้าง เราตัดสินใจผิดพลาดเราประเมินสถานการณ์เราวิเคราะห์เราสื่อสารกันน้อยไป นะครับเรา เราตัดสินใจด้วยความเร่งรีบนะครับเรากลัวความรับผิดชอบนะครับเรารีบๆทำไปแล้วกันนะครับหรือทีมขาดความร่วมไม้ร่วมมือ หรือเวลามันบีบรั้นบีบบีบเรามากๆเราก็หาให้เจอว่าที่เราผิดพลาดที่เรามีปัญหามันมาจากเรื่องอะไรเราเรียนรู้อะไรบ้างจากการทำงานของเราและประสบการณ์ที่เราได้มีอะไร คำถามที่สองครับเป็นคำถามเพื่อการเปลี่ยนแปลง ต่อทีมของเราเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ให้มันดีขึ้น เราจะทำสิ่งที่เราเคยทำ แตกต่างไปยังไงบ้าง เราจะทำสิ่งที่เราเคยทำนั้นแตกต่างอย่างไร